สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมแป๊ะแจ๊นะครับ วันนี้เราก็จะมากินผลไม้นะครับ มีชื่อว่ามะหลอดนะครับ นี่ครับที่เป็นมะหลอดนะครับ ซึ่งเราไปเก็บมานะครับเมื่อกี้นะครับ แล้วก็นี่นะครับ พริกนะครับ ก็ไม่ค่อยเผ็ดนะ อันนี้มะหลอดหวานๆนะครับ แล้วก็จะมาลองชิมดู แล้วก็ลองกินดูเลยนะครับ จะมีรสชาติเป็นยังไงก็มาลองชิมกันดูนะ ก็รสชาติหวานมากเลยนะครับ ก็อร่อยเลยนะ ถ้าไม่มีพริกพวกนี้ก็อร่อยนะ อันนี้หวานมากเลยนะครับ นี่นะ นี่นะพริก อันนี้เป็นรสดีแล้วก็รวมพริกนิดนึงนะ ไม่ค่อยเผ็ดนะ เอาเลยหวานๆนะ อร่อยมากทุกคน กินต่อเลยนะครับ ลูกนี้เปรี้ยวนะ เพราะว่ายังไม่ค่อยสุกนะครับ ก็สุกแล้วแหละ แต่ว่ายังไม่เต็มที่เท่าไหร่ ก็เลยแบบเปรี้ยวๆนิดนึง นี่นะครับ อันนี้ภาษา lahu เรียกว่า อาจื้อแหละสึนะ แต่ว่ามะหลอนะ หวานๆ แล้วก็แซ่บๆ นะ อร่อยๆ อร่อยมากนะทุกคน ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ